สอง สามครับเราจะเหลือร้อยทองไว้นะช่างมันได้ตัวอะไรช่างมันอ่ะมีผู้มีเขียวเขียวด้านในมีผู้มีเขียวเดียวด้านในขอสักตัวเถอะได้มารีวิว สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ kaling วันนี้อยู่รายการสายฟรี eFootball อีกแล้วนะครับผมไม่รู้ว่า อี พี ไหนแล้วนะ ซึ่ง อี พี นี้นะเราจะมาตามล่าเจมส์ Ward-prowseนะครับผม กองกลางตัวลุกตัวโหดนะครับที่ค่าพลังอย่างเวอร์นะสัปดาห์นี้ขอรับทองก่อนนะทุกคน รับทองมามีสองร้อยทองนะหน้าจออาจจะแปลกๆนะทุกคนเพราะว่าผมอ่าเล่นใน iPad นะขอปรับหน้าจอเล็กๆน้อยๆได้ไหม ขอปรับหน้าจอแป๊บนึงนะ แบบว่าลดลดขนาดมันแป๊บนึง อ่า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 ลงมานิดนึงอ่าโอเคครับทุกคน มา เรารับทองมาแล้วสองร้อยทองนะซึ่งตามจริงไปเล่นกิจกรรมมามันก็จะได้อีกประมาณร้อยทองแหละแต่ผมเก็บไว้ก่อนเพราะว่าผมจะเก็บร้อยทองไว้ซื้อโค้ดใส่ใน ไอ ดี นี้นะจะได้มีโค้ดกับเขาบ้างนะ มาดูว่าแพ็คโค้ดโอ้เหลืออีกตั้งหลายวันนะเก็บทองสบายๆครับเราจะซื้อเอาเราจะซื้อชาบี้อลอนโซนะครับผม แพ็คนี้นะเดี๋ยวขอเก็บทองไว้ซื้อนะแต่ทองอันนี้ขอไปเปิดแพ็คตามล่า Player of the Week ก่อนละกันนะครับผมว่าสัปดาห์นี้เราจะได้ตัวอะไร แล้วสัปดาห์นี้เราก็ไปเล่นเอากิจกรรมมาอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือได้มาฟรีสองใบนะสัปดาห์นี้แจก Player of the Week ฟรีสองใบนะครับผมแล้วก็ นักเตะของอ่า นักเตะบราซิลนะ ซึ่งผมยังไม่ได้ไปเล่นเอาวันนี้มานะการ์ดห้าดาวเดี๋ยวค่อยไปเล่นเอาอาทิตย์เอาอาทิตย์หน้าแล้วกันยังไม่รีบนะสำหรับการ์ดแรกห้าดาวนะ มามาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับสำหรับสัปดาห์นี้วัยรุ่นสุดหล่ออยากให้ผมอยากได้ตัวอะไรกัน ส่วนตัวนะ ไอ ดี นี้ยังขาดอยู่เป็น เป็นกลางรับนะครับเอ้ยกลางรับมีแล้วนะครับขาดเป็นปีกนะครับ แล้วก็กลางลุกหนึ่งตัวนะซึ่งผมอยากได้ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ นิโกวิลเลียมแล้วก็เจมส์วอร์ดเพานะมาผมว่าเราจะได้หรือเปล่าขอแบบเปิดฟรีสองครั้งแล้วได้เลยได้ปะถ้าได้นี่คือแจ่มมากเลยนะ ลั่นๆไป ขอลั่นๆไปครั้งแรกมีแสงไหมหนึ่ง สอง สามลั่นลั่นเจมส์วอร์ดเพา โอ้โหไม่มีแสงเฮ้ย ขอดีๆดิเฮ้ย ดีๆได้ไหมดีๆได้ไหมดีๆได้ไหมฮึบเสื้อเขียว โอ้โหผู้รักษาประตู น้ำตากูจะไหลโอ้โหแต่ละตัวที่ได้มาเนาะ ไอจอมันไม่ตรงเหรอทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ จอมันไม่ตรงว่ะ นี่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 ประมาณนี้โอเค มีโอกาสอีกสามครั้งทุกคน ลั่นๆได้ไหมกดทีเดียว ทีเดียวแบบดีๆอ่ะ ขอดูค่าพลังขอดูค่าพลังก่อน ค่าพลังมันน่าโดนจริงๆนะผมบอกเลย เจมส์วอร์ดเพา แบ็คแฮมอ่ะ จุดล่างแบ็คแฮมอ่ะบอกเลยแบ็คแฮมล่างโคน แบ็คแฮมล่างโคนหรอมาอยู่ในทีมพี่เดี๋ยวนี้จงสถิตพี่ใส่เสื้อแมนยูมาแล้วจงสถิตเจมส์วอร์ดเผาเพื่อนเพื่อนใส่เสื้อแมนยูแบ็คแฮมล่างโคน เสื้อเสื้อขาวพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฟันเดอร์เฟนทุกคน โอ้โห โอเคอยู่ตัวนี้ยังได้อยู่ยังได้บูทเขียวบูทเขียวโอเคโอเคค่าพลังใช้ได้นะตัวนี้ผมบอกเลย ค่าพลัง เกมรับแจ่มแมวนะนี่นี่ยังไม่ได้ยืนทีมนะเดี๋ยวยืนทีมให้ดูว่าเฟี้ยวขนาดไหนแล้วค่อยกลับมาแล้วค่อยกลับมามาในบูทเขียวมาแล้วซึ่งถ้าใครดูคลิปผมไปก่อนหน้านี้คือ ไอ ดี ที่เปิดแพ็คอะคือเกลือมากนะบอกไว้ก่อนนะ นี่ครับผม เอามาแทนใครดี ซี บี แบบนี้กองหน้าเราเยอะเกินไปอะเอาใครดีออก ผมว่าเอาเฟอร์รันแล้วกันออกนะครับผมไปนี่มา ตันเท่าไหร่นะเมื่อกี้ โอ้เก้าแปดนะ ทำเป็นเล่นนะ พี่แกตันเก้าแปดเลยนะเดทเทเยอร์ทุกคน แจ่มเกินค่าพลังไหนโอ้โหเก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสิบ เก้าสิบ speed เก้าสามโอ้โห เดี๋ยวรีวิวให้ดูครับตัวนี้น่าจะแจ่มแมวแจวเรือใช้ได้นะสำหรับตัวนี้ใครที่ได้ไปนะมาสองร้อยทอง ไม่บูทเขียวอีกตัวก็ขอเป็น เจมส์วอร์ดเพาได้ไหมลั่นๆไปขอสูตรหน่อยขอมีสูตรหน่อยแล้วกัน หนึ่ง นิโกวิลเลียมแต่มันจะออกเจมส์วอร์ดเพาผมว่าสอง สาม เผลอๆออกคายฮาเวียดไอดีนี้แม่งรวมกองหน้าหนึ่ง สอง สามลั่นเลย ลั่นลั่น ลั่นลั่นมีแสงมีภูมีภูนิดนึงมีภูนิดนึงภูนิดนึงอะ มีภูนิดนึงอะ เสื้อเสื้อแดง โอ้โหตัวนี้ตัวเหี้ยนี่อีกแล้วแม่งออกทุกไอดีอะไอตัวเนี้ยกูข้ามให้ไวเลยเดี๋ยวมีรีวิวมันด้วย โอ้โห อีกร้อยทองทุกคนขอให้ได้ขอให้โดนไป ขอให้ได้ขอให้โดนหนึ่ง สอง สามครับเราจะเหลือร้อยทองไว้นะช่างมันได้ตัวอะไรช่างมันอ่ะมีผู้มีเขียวเขียวด้านในมีผู้มีเขียวเดียวด้านในขอสักตัวเถอะได้มารีวิวเจมส์วอร์ดโอ้โหแมนซิตี้กองหลังวะไอตัวนี้ไอตัวนี้เป็นเล่นมาเปลี่ยนตำแหน่งมาเป็น ดี เอ็ม เอฟ ว่ะ สวยครับได้รีวิวสองตัวนะ เลวี่นะเลวี่นะโอเค อย่างน้อยก็ได้รีวิวสองตัวนะสำหรับ ไอ ดี นี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะ Box to Box นะตัวนี้ค่าพลังเฉยๆว่ะทุกคน เล่นได้แต่ไม่ได้น่าจะโกงสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนอาจจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากนะ มันแบบว่าไม่มีอะไรแบบว่าน่าสนใจอ่ะจะให้เล่น rank ปะ ผมว่า rank มันน่าจะเบื่อหลายคนน่าจะเบื่อแล้วแหละ สำหรับการเล่น rank ไอ ดี นี้นะเปิดก่อนเลยอีกวันเดียวเองอันเนี้ย ไอ ดี นี้ลง rank มันก็ถามว่ามันมันตึงไหมมันก็ อ่ะเดี๋ยวลง rank ให้ดูสักตาสำหรับการเล่นกองหลังนะ อ่าสำหรับฟานเดอร์เฟนนะ เอากดผิดไป ไปข้ามไป เดี๋ยวเรา จะตัดไปตอนจับคู่ rank เสร็จเลยนะทุกคน ว่าสัปดาห์นี้เราจะแพ้หรือชนะนะ อึบอึบอึบเอามันเข้าทีมก่อนเผื่อแม่งตึงดูค่าพลังก่อนแล้วกัน แทนใครดีกิดมันแล้วกันไม่น่าตึงกิดมันอะ เฮิบเฮิบเซิบเซิบเซิบ box to box ว่ะ หุ้ย stamina เยอะ speed โอเคค่าพลังเกมรับโอเค เอ้ยได้อยู่นะทำเป็นเล่นนะแต่ box to box อ๋อลองลองลองดู แต่มันยืนได้ตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ อะดิ มันเป็น ดี เอ็ม เอฟ box to box ผมไม่ค่อยชอบอะผมชอบ box to box แบบ ซี เอ็ม เอฟ อะ มา ไปลองดูกันนะว่าถ้าลง rank จะแจ่มแมวแจวเรือขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผม มาทุกคนหลังจับคู่เสร็จนะนี่ครับผมทีมเขาก็น่าจะโอ้โห epic showtime big time เต็มเลยนะมา จะตึงขนาดไหนผมใส่เสื้อแมนยูตัดผมมาใหม่ด้วยขออนุญาตตึงเลยแล้วกัน อยากโดนพวกอีปง epic เซิงว่ะ มันจะเฟี้ยวขนาดไหนกันเชียววะ มันจะมาเจอกับพวกสายฟรีมันจะห่วงขนาดไหนอะ สายฟรีก็ไม่หวั่นผมบอกเลย ว่าผมก็ชึง แค่นั้นแหละอืมมา มาครับผมหน้าจออาจจะแปลกๆนะครับอันนี้เล่นใน iPad นะทุกคนไปครับผมเดี๋ยวพี่ไป เตโอ สอนครับ สอนมีพื้นที่ครับ เตโอ ไหลก็มาเดอะบอย เดอะบอยรอเพื่อนเติมครับ เดวี่เดวี่ว่าไง หมดม้วนก่อนรูปหนึ่ง งัดมาให้วีนี้อือโดนครับโดนดักก่อน คาวัสไหลมาถึงคาร์ลอส ถึงคาร์ลอสไปคาวัส <laughs> มาดิจ้าหนูมาดิจ้าอ่าปูโยขึ้นหลังครับ โอลิเวอร์คาน ปูโย แฟงไรกะ สวยครับไปแล้วครับโรดี้ แต่ทีซอน เบาไปหน่อยครับเมื่อกี้เทนครับ ยาวๆมาเตโอ สวยครับพี่ คืนมาที่โรดี้ครับรุ่นพี่กันในสโมสรครับ ไปที่ซอนครับซอนไหลมาเตโอเตโอดึงรอซอนเติมก่อนนะครับผมอ่าซอนเติมมาช็อตนี้ถือว่าทำได้ดีครับ ซอนไหลเข้ามาด้านในครับติดฮาราดูกูอ้าวแต่มางี้เป้มีพื้นที่ได้ง้างลูกนี้ติดครับผม เตโอ ไหลมาซอนเอาเลยพี่ เอาเลยพี่ช้าผมโอ้โห ไหลมาว่าไงครับผมฟาร์เฟนเขาเขาแน่นจัดเขาแม่นจัด สวยดีอย่างนี้ผมบอกเลยว่าได้ได้กองหลังมาเพิ่ม อุ้ยแต่ว่าเกมลุกเรายังบุกไม่ได้นะ มาคินยอด เดี๋ยวฟาร์เฟนโอ้โห ทำเป็นเล่นนะดักบอลดีนะเดี๋ยวรีวิวครับทุกคน ไปก่อนเลยซอนนำหนึ่งเมตรก่อนครับผมบอกเลยว่าซอนลูกนี้ไม่น่ารอด คานเหรอโอ้ยเสาแรกนะเสาแรกนะควรระวังนะเสาแรกอ่ะเจอผมอ่ะเสาแรกอ่ะ ผู้รักษาประตูควรระวังนะบอกไว้ก่อนนะผมมันไม่ใช่ธรรมดานะพี่ ผมมันใครพี่พี่เจอผม พี่ต้องเจอ ผมซอนหม่งไม่โดนว่ะ นะครับผมไป เปิดโค้งโค้งมาวินีดูมงมา ไปครับผม เป้เป้เราเข้ามาด้านในเป้เราเข้ามาด้านในเป้มีหลอดม่วงลูกนี้สฉลับ ฉลับเลย ฉลับไปเลยอ่ะพี่ทำไมมันฉลับอ่ะพี่ โอ้โหเสียงน้ำน้ำมะนาวไหมพี่อืม เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย เปิดโค้งโค้งมาเดบอซอนหนึ่งมิน นี่ สวยครับผม ไป คืนมาครับผม ไปครับคอสตา คอสตาบูต้า เปิดบ้างวีนี้โดนโขกไม่โดน สึกหลังเขาแน่นนะหลังเขาแน่นนะมาครับเอาเราก็แน่นเหมือนกันอ่ะ แทงยาวๆมาอ่ะ มีพื้นที่ไหลมาด้านในวีนี้โอ้โหชาร์จลูกนี้ โอลิเวอร์คันรับไปได้ครับโยนยาวๆมารูดี้เก็บได้ไหม หลุดมาครับทางคาวาสเกเลียคาวาสปานโค้งโค้งลูกนี้ออกไปเลยครับผม มาเป็นลูกตั้งเตะของเรานะยังเสมอศูนย์ศูนย์อยู่นะทุกคน เอาหน่อยเอาหน่อยทุกคนเราต้องชนะนะ แพ้เสมอเอ้ยเสมอคือเสมอตัวนะชนะคือเทพเพราะว่าเขามี epic สายฟรีเราแบบเราอ่ะมันต้องชูดวงดีๆหน่อย ครับ โยนยาวๆมาเขาต้องตั้งเก็บครับ ไปครับผม ไปครับ ไปครับ ไปครับทีนี้อือ เอ้ยผมจำไม่ได้ว่าผมเคยรีวิวคอสตาคูต้าไปยังอ่ะทุกคนตัวนี้ก็ดีนะใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ เปิดได้ก็ลองเอามาเล่นดูนะครับโหดนะ สำหรับคอสตาคูต้าคอสตาคูต้านะครับผมเกมรับนี่คือเฟียวฟาวนะ ผมว่าเอาฮาแลนด์มาแผงลิสต์ดีกว่าว่ะ นั่นเหมาะกับการแผงลิสต์นะสำหรับฮาแลนด์นะ จุบจับจับปั๊บปารับปารับปั๊บ ไป ไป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  ไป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 เทนสวยครับวิดักมาฮาแลนด์แทงมาลูกนี้ถึงซอน เป้มึงทำไมมาอยู่นี่อะเพื่อน ตอนใช้มีพื้นที่ซอนมีพื้นที่ซัดติดมาถึงฮาแลนด์โอ้โหมอริดี้โมออกไปครับ อีเรามีพื้นที่งางนะแต่แบบว่า มันยังจบไม่ได้ทุกคน มาลูกสูตรลูกสูตรเรียกไปเพื่อนวิ่งมาใครอะ ใครอะเตี้ยๆเดี๋ยวพี่อะเปิดดีไหมขอลองหน่อย ซอนหนึ่งมิน โรดี้ดักได้เพื่อน สวยครับเทโอ งัดมาเอ้าหาแลนด์มึงจะก้มหัวเพื่ออะไรล่ะเพื่อน เดอะบอยดักได้ครับ ฟูลแมนซิตี้ได้เลยเนี่ยพูดตรงๆไอดีเนี้ย คือครบทีมจะครบทีมแล้วอะ แทงมาฮาแลนด์โอ้โห เกือบโดนฮาแลนด์ผมโชว์ไปยิงนะพี่ มาคุมก่อนคุมก่อน มาเดวิดวิยา โรบิโตคาร์ลอส เรียบร้อยอุ้ยเกือบโดนมิลิลูมินิเก้สังหาร เกือบนะแต่เราเช็คไลน์ดีไง เกือบโดนนะทุกคนทำไปเล่นไปนะทีมเราอะ โดนมาป้องโป้งเดียวจอดนะไปครับโยนยาวๆมาโรดี้โขก ถึงโอ้โหดาวิดวิยาดักได้ โอ้โหดีดมาลูกนี้โคตรสวยลูมินิเก้ยิงลูกนี้ติดซ้ำไป messi ว่าไงเอาโอเคครับเรายังมาแบบกองเหล่ายัง <laughs> กองหลังมาเกาเหลาอะไรอ่ะ ไปพี่ซอไอ้เควิดบอยไม่ได้อีกโรดี้ว่าไง อ้าวเขาออกเหรอไปดีครับฮาแลนด์บอกอย่างนี้ก็โดนเป้ครับประธานเป้มีความเร็วครับ เป้รอฮาแลนด์เติมครับงัดมาถึงฮาแลนด์ไหมไม่ถึงครับคาร์ลอสเคลียร์ผมมาตีโรดี้ เดอะบอย พี่แทงไป ไม่ถึงฮาแลนด์ครับจังหวะแทงเป้ดักได้ไหมช็อตนี้เป้ดักได้มาเลวี่ โรดี้ ฮาแลนด์มีพื้นที่ได้ง้าง โดนสกัดไว้ก่อนครับ คอตากุตาเก็บได้มาที่เลวี่ ไปเป้ ฮาแลนด์พลิกมาอีกแล้วฮาแลนด์มีจังหวะพลิกแล้วก็ซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผมผมอีลิงเบาฮาแลนด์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  โอ้โหตัวนี้ super sub ทำงานครับผม โอกาสง้างเท้าครั้งแรกของเขานะเออร์ลิงเบลตัวนี้นะ Fox in the Box นะ โคตรแจ่มนะใครอยากไปดูการรีวิวพิมพ์ไปได้นะในช่องมีนะ สำหรับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะจะพยายามรีวิวให้ครบทุกตัวนะ ซึ่งสัปดาห์นี้ผมน่าจะรีวิวหลายตัวมากเลยทุกคนอัดคลิปไว้ประมาณเก้าตัว ใครที่อยากดูนะสำหรับตัวแรกใน การ์ดดราก้อนบอลหรือว่า เล่นโคกสวนโอ้ย ตัวในดราก้อนบอลหรือว่าเป็นตัว Player of the Week นะผมมารีวิวเยอะเลยนะเดี๋ยวรหัสนี้ก็ต้องต้องไปรีวิวอีกเพราะว่าเปิดได้อีกสองตัวที่ผมยังไม่เคยได้นะครับก็คือเลวี่แล้วก็ ฟานเดอเฟนนะครับผม เอ้ย มาไหลมาสวยครับมาคินยอสตัวนี้ก็ดีนะครับสำหรับมาคินยอสสายฟรีผมว่าเล่นได้นะตัวนี้ไม่ได้แย่เลย มาครับฮาแลนด์ชิงกับเตโอยังได้อยู่มาคินยอสจิ้มมา มาที่วิไหลออกมาด้านข้างถึงพี่ไหมถึงพี่ซอนไหมไม่ถึงครับ แปดสิบนาทีครับยังนำแค่ลูกเดียวนะครับยังไว้ใจไม่ได้นะครับไหลยาวๆมาฟันเดอร์เฟนเก็บครับผม โคตรดีครับผมรู้สึกว่าเล่นดีนะไหลมาครับไปแล้วจ้า ไปแล้วเจ๊เตโอเตโอเตโอมีพื้นที่เห็นซอนวิ่ง เห็นฮาแลนงัดมาอ้าวถึงเป้เป้ล็อกกลับมาก่อนติดปูโยเอ้ยมาดีนี่นึกว่าปูโย คล้ายๆกันเลย มาดักก่อนเลย วิ่งหรอจะวิ่งมามุมนี้หรอเรียบร้อยครับ นาทีที่แปดสิบแปดครับทุกคนเรามีโอกาสชนะสูงมากครับ เขามีโอกาสแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับจะทำได้หรือเปล่าอย่าให้คาร์ลอสได้เปิดปาเวสเคลียร์ เคลียร์ เปมเป้มงได้ มาที่เทน โรดี้ดักได้โยนยาวๆมาจบเกมครับชนะ หนึ่งศูนย์ ทุกคนโอ้โห ลืมเปลี่ยนเสื้อสีสีเสื้ออีกแล้วทุกคน ครับเราครองบอลมากกว่าโอกาสจบมากกว่านะครับเป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ถามว่าผิดหวังไหมก็รู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็ได้ตัวที่เราแบบว่าไม่ซ้ำกับ ไอ ดี อื่นๆพอได้มาให้รีวิวให้ทุกคนดูนะครับสองร้อยทองก็เปิดฟรีสองครั้งส่วนตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีๆแล้วกันครับผมทีมเราสายฟรีก็พัฒนาได้ขนาดนี้นะครับใครเป็นสายฟรีนะครับเล่นประมาณ สองสาม เดือนเหมือนผมทีมประมาณไหนลองคอมเมนต์มาดูกันได้นะสำหรับใครที่อยากเล่นกับผมนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับสามารถไปเจอกันใน stream ได้นะครับตามไปได้นะลิงก์ด้านล่างเลยนะสำหรับ stream ใน TikTok นะครับผมสามารถไปดูกันได้นะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ